ก็บอก ตัวแทน น้องๆทุกคนที่สู้อย่างสมศักดิ์ศรีและมอบความสุขให้แฟนบอลเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับรักษามาตรฐานของตัวเอง ไว้เพื่อความสุขของแฟนบอลชาวศรีสะเกษเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราร้องเพลงอ่าส่งให้กันนะครับ หนึ่งสองสามเอ้าเธอกับฉัน
กับฉัน นั้นมีอันยิ่งใหญ่ ประตูชัย นั้นคือจุดหมาย ชัยชนะ ของพวกเราอยู่ไม่ไกล หากว่าเรามีกำลังใจ ให้กัน จับมือกัน สร้างฝันอันยิ่งใหญ่ ส่งแรงใจ ให้เธอในสนาม เพราะเราคือตัวแทนลูกอีสาน ศรีสะเกษนำรวมเพลิงอยู่ในเพลง ตัวแทนลูกอีสาน ศรีสะเกษนำรวมเพลิงอยู่ในเพลง ศรีเกษ